อ่าครับผม มื้อนี้รอบบ่ายนะครับรับวันอังคารนะครับ ประมาณบ่ายสามโมงกว่าเนาะลูกค้าเพิ่นซื้อซีนไม่เฮ็ดเพราะว่าเนื้อหมดนะครับเนี่ย เนื้อหมด จะเฮ็ดเป็นอูติดมันเนาะนี่เนื้อนอกนะครับ อีกส่วนหนึ่งไปเอาไปย่างนะครับ ผม ก็สิเฮ็ดซอยจุอีกส่วนหนึ่งครับผม ไปครับข่าตะไคร้ มีที่ไหนลูกค้าซื้อเนื้อไม่เฮ็ดแน่นอนอีหลีนะ สุดยอดสุดยอดครับผม อันนั้นดีซื้อมาแต่ตลาด วัดหลวงพ่อโตครับผม นี่จะอูแบบเนื้อโหนกติดมันเนาะ นี่ อูเนื้อโหนก เพิ่นซื้อมาให้เฮ็ดให้เพิ่นว่า ของแท้ของแท้ลูกค้า เอฟ ซี พันธุ์แท้เลย นี่ เนื้อโหนกติดมัน ได้เดี๋ยวอีกส่วนหนึ่งจะไปเฮ็ดให้เพิ่น ซอยจุ ซอยจุซอยจุ อันนี้เนื้อจะนิ่มดีครับ เนื้อเออเนื้ออย่างเนื้อสัตว์เนาะ ครับ พอดีเพิ่นไปกำลัง กำลังร้านเนื้อกำลังเปิดพอดีครับผม นี่ ไปปรุงเรียบร้อยแล้วล่ะ ไปลงเตาครับผม นี่ ของแท้ของแท้ครับผม สุดยอด ต่อมากะเขียวใส่ตับใส่น้ำเนาะมันเฮ็ดนี่ได้พอจานหีบมันกี่หลายโพด เขาจะใส่อูเพียนะ ไปครับเดี๋ยวรอให้มันสุกก่อนครับเดี๋ยวเครื่องใส่ถ้วยนะครับเนาะไปไปครับนี่เรียบร้อยแล้วนุ่มๆนิ่มๆอูติดมันเนื้อหนอกนะครับเนาะ มันก็แซ่บ อีก เวอร์ชันหนึ่งนะครับ ตอนเพิ่นบ่ซื้อมาบ่ได้กินได้เนี่ยเพิ่น เพิ่นกินได้เมียบ้านนะ เรื่องของเรื่องสิได้ไปกินอยู่สิได้ไปกินเขาอยู่เฮียน บ่ซื้อมานี่รอไป ฟ้องหมดลูกค้าจัดเองครับผม เจียว จ้ำ จุต่อเลย เอาจุต่อเลย นี่ จุเนื้อหนอก จานใหญ่เลย จานเขา นี่ ของแท้ครับผม จัดเลย โมยากครับผมกันเนื้อหมดลูกค้าจัดเลย บ่ใช่ปัญหาเดี๋ยวเฮ็ดให้กิน รอบบ่ายมา บ่มีแนวกับแกล้มเนาะ นี่ ตับงามๆครับตับย้อนครับตับย้อนตับย้อน นี่ ได้หมดถ้าสดชื่นครับผม ถ้ามีแนวแก่ได้หมด สุดยอดสุดยอดสุดยอด โอ้มันก็สุดเท่านั้นแล้วเนี่ย ไปไป จะมี ไป ไปเสิร์ฟ พี่เบิ่งย่างไงพี่ ย่าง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  เบิ่งพริกย่างไงนะย่างใหม่ ไปเลยนะครับผม สำหรับลูกค้า เอ
สุดยอดสุดยอดครับ
สุดยอดลงใส่แล้วลงพี่บ่
ไม่เคยเจอเจ้าของร้าน
อ่า
ใจดีไม่เคยเจอร้านอาหารอร่อยขนาดนี้
นี่ สุดยอดสุดยอดครับผม
สุดยอดครับ เจ้าของร้านใจดีด้วย
โอ้ โอ้โอ้เนื้อนอกโอ้เนื้อนอก
เขาเข้าใจลูกค้า
จุ
สุดยอดครับ
นี่ซอยจุสุดยอดเหลือย่างเหลือย่าง
เพิ่งมาวันนี้วันแรกก็
ครับนี่ลูกค้าเพิ่นจัดมาเองครับผมสุดยอดสุดยอด
สุดยอดเลย ใส่เนื้อใส่เนื้อใส่
เออได้เนื้อ
คนยโสธรด้วยกันครับ
กระโสธรอ่าสุดยอดสุดยอด
ผมคนยโส
เหลือย่างครับผมเดี๋ยวมาอีกช็อตหนึ่งครับผมไป ไปสไลด์เนื้อนอครับผม ไม่ต้องสุกหลาย เฮ็ดเป็นแบนเป็นแว่นเป็นแว่นไปเลย นี่ช่ำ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  ของแท้ของแท้ ของแซ่บนะครับ ไปกวนหมูน่ะเนื้อเพิ่นจะเพิ่งจะลงด้วยเนี่ย จัดมาก่อนเลย สุดยอดสุดยอด ช่วงบ่าย การันตีความอร่อยครับผมลาบยโสซิ่งนะครับ ว่าอยู่ตีนเบิด ลูกค้าเพิ่นบอกว่า บ่ยาก จะจัด ก็เลย ตอบสนองให้ซ้ำซาไปลงจานครับผม อ่ะไปสุดยอดสุดยอด โอ้ช่ำๆเลยครับ กินจูใจเลยนี่ สุดเท่านั้นแล้วไป มาใหม่
เหลืออันนึงนี่มา
อ่ามาอีกช็อตหนึ่ง
ดูเจ้าของร้านครับ
แน่นอนแน่นอน อันนี้เจ้าผม
คนหนึ่งอ่ะ
เจ้าผม
คนหนึ่งที่
ได้ อ่านั่น หวานหวาน อันนี้ตัวเปรี้ยว อ่า
เราก็คิดว่ามันย่างได้อย่างเดียวไม่หรอก
ได้คือกันนุ่มคือกัน
สุดยอดครับสุดยอดครับผม คนหนึ่งที่จะไปไอ้ที่จะมา ตลอดตลอดนี่
ลองต้องมาลองต้องมาจัดดู
ครับต้องมาชิมต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองครับ
อ่า อ่า
ถึงจะรู้ว่า
ดูแต่ในคลิปมันไม่ได้ต้องมา
ใช่ของแท้เป็นยังไงของแท้เป็นยังไง
จัดเอง
สุดยอดครับสุดยอด
หมดแล้ว <laughs> รอบบ่าย
ผมไม่ได้